น้องหมิวรัชฎาภรณ์พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ ครับ สวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวของอีหล่าน้อยเราน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และก็เป็นไลฟ์สดของทางน้องหมิวรัชฎาภรณ์เนาะครับผมเนาะที่มีการพูดถึงอ่าอีหล่าน้อยเราเว้าฮอดน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งบ่าวอีสานก็ขออนุญาตนำบางส่วนบางตอนจากไลฟ์สดของน้องหมิวหรือนางยักษ์นะครับผมเนาะเอามาให้พี่น้องได้ฟังกัน บ่าวอีสานชอบทัศนคติเป็นหยังคือเฮ็ดคลิปทางน้องหมิวลงหลายคลิปอ่าแท้ มักทัศนคติ มักมุมมองเนาะครับผมเนาะของน้องหมิวที่มีต่อองค์กรเองก็ดี ต่ออีหล่าน้อยก็ดี อันนี้คือจุดที่บ่าวอีสานมักในอ่า make sense ของน้องหมิว ที่มีต่อองค์กร ที่มีต่ออีหล่าน้อยเรา ที่มีต่อสมาชิกทุกคนในองค์กร ถ้าองค์กรไหนมีจักครึ่งหนึ่งที่คิดได้คือจั่งน้องหมิว บอกเลยองค์กรนั้นมีแต่จะเจริญไปหน้า มีแต่ความรักความสามัคคีกันอย่างแน่นอน บ่าวอีสานก็เลยอยากนำคลิปบางส่วนบางตอนจากไลฟ์สดของน้องหมิว เอามาให้ เอฟ ซี แฟนคลับอีหล่าน้อยกันได้ฟังนะครับผมเนาะ น้องหมิวมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอีหล่าน้อย ไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียงเพียง หนูงึดอยู่ เว้ายามใดหนูก็งึด งึดอุ๋งอิ๋ง งึด งึดอีหลี งึดความเป็นอุ๋งอิ๋ง งึดความ คือเว้าแหมค่ะ แบบเป็นอุ๋งอิ๋งมันไม่ได้ง่ายนะทุกคน เด็กบางคนบอก โอ้ย เข้ามาแล้วอยากเป็นเหมือนอุ๋งอิ๋ง แต่คุณรู้ไหมว่าการเป็นอุ๋งอิ๋งนี่ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด คำว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดหมายถึงอะไร หลายอย่างที่น้องต้องเผชิญ หลายสิ่งที่น้องจะต้องปรับตัว กว่าน้องสิได้เป็นอุ๋งอิ๋งซุมื้อนี้ ธรรมดาเดะพี่น้องเอ้ย เห็นคักแล้ว นักร้องบางคนนี่ หนูเห็นคักแน่แล้ว หนูเว้าอยู่ตลอด นักร้องหลายหลายคนเลยล่ะ คันบ่ถึงเวลาบ่ลงเดะรถตู้ บ่ลงมาถ่ายรูปนำ เอฟ ซี เดะ แต่อุ๋งอิ๋งนี่ ฮอดงานปึ๊บไปก่อนงานพร้อม ทั้งทั้งที่น้องขึ้นสี่ทุ่มห้าทุ่มพู้น น้องไปตั้งแต่หกโมงไปถ่ายรูปนำพ่อนำแม่นำ เอฟ ซี ไม่มี จริงจริงไม่มี พี่น้องลองไปเช็กเบิ่งเลย นักร้องส่วนมากนี่ แต่น้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้หมิวอยู่เหมือนกันนะ อิหยังสิเข้ามาอิง อุ๋งอิ๋งมันสิเซย นิ่ง แต่มันมีวันหนึ่งที่น้องกระซิบหนู มื้อหนูไปออกรายการแมวล่า มีการไลฟ์สด คือหนู ก่อนอื่นน่ะ หนูบ่รู้ดอก หนูมาอยู่สาวน้อยมาแค่เดือน เดือนเดียว หนูบ่รู้เรื่องหลังบ้านว่าไผเป็นจั่งใด ไผเป็นแบบใดแหมค่ะ หนู หนูยอมรับอีหลี หนูบ่รู้อีหลี ว่าหนูมาอยู่นี่หนูโฟกัสแต่งานอีหลี ขอแต่ว่าเจ้าของมีงานเฮ็ดจั่งซี้แหมค่ะ มื้อนั้นนั่งอยู่กับอุ๋งอิ๋ง รายการแมวล่า บัดนี้มันมีเม้นต์ บัดนี้มันมีเม้นต์เม้นต์หนึ่ง เม้นต์ขึ้นมาว่า เม้นต์ขึ้นมาว่า อิหยังประมาณว่า นั่งต่ำกว่าผู้ใหญ่ นั่งสูงกว่าผู้ใหญ่อิหยังนี่ล่ะ น้องก็เลยกระซิบมาว่า เอื้อย หล้าสินั่งลง ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้แบบสูงแหม แต่ว่าน้องก็กระซิบบอกว่า อั่น เดี๋ยวมันสิดราม่าอิหยังซี้นะ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังอีหล่า เพราะว่าเก้าอี้มัน มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบต้องมาดราม่าแหม เพราะว่าวันนั้นน่ะคนมันเยอะ แล้วเก้าอี้มันบ่พอ ทุกคนก็เลยเลือกที่สินั่ง น้องก็ฟ้าวนั่งลงพื้น น้องก็กระซิบบอกหมิวว่า หล้าสิ หล้าสินั่งลงพื้นดอกเอื้อยว่าซั้น ก็เลยว่าบ่เป็นหยัง นั่ง นั่งนำ อั่น ถ้าซั้นก็นั่งนำเอื้อยก็ได้ ก็เลยว่าจั่งซี้หั้นนะ เรื่องนี้หนูก็ไม่เคยพูดให้ใครฟัง แต่ว่าหนูรู้เลยว่าเด็กคนนี้ พอผู้ ผู้ใหญ่บอกปึ๊บ อุ๋งอิ๋งสิทำปั๊บ หนูบ่เคยเว้าเลยเดะ ตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่เดือนแรกเลยเดะนี่เรื่องนี้ หนูเลยรู้เลยว่าเด็กคนนี้ take care ความรู้สึก เอฟ ซี มาก ๆ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับนักร้องหลาย ๆ คนที่ไม่มี นักร้อง หนูกล้าให้พี่น้องเช็กได้เลย สมมุติว่าป้ายนำงานจั่งซี้ก็ได้ ไปเบิ่งก็ได้ บ่มีดอกสิมา อั่น ลงจากรถตู้มานั่งถ่ายรูปนำแฟนคลับ คันบ่ถึงเวลาบางคนก็น้อย ถ้ามีก็น้อย คันบ่ถึงเวลาบางคนก็บ่ลงจากรถตู้พู้นเดะ นักร้อง แม่นค่ะ อันนี้ก็ ก็คือความจริง ถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งก็ไม่มีวงสอง มัน มันบ่แม่นว่าเป็นเรื่องที่ให้มาคิดหน้าคิดหลังดอก มันเป็นเรื่องความเป็นจริงแหม ถ้าไม่มีน้องมันก็ไม่มีการแตกแขนงออก เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของสาวน้อย เพื่อความปัง เพื่อความเฮงของสาวน้อย อันที่จริงแล้วหนูว่าคันแม่นน้องแล่นงานได้น่ะ พ่อเอามาทั้งวงหนึ่งวงสองแล้ว มันก็คือความจริงค่ะ มันคือ มันคือธุรกิจที่ขยายตัว อีหลี มัน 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 มันคือธุรกิจที่ขย ขยายตัว เพื่อความโต เติบโตขององค์กรแหมค่ะ เป็นเรื่องปกติ มันบ่มีหยังให้มานั่งคิดแบบว่า ผู้นั้นจั่งซี้ ผู้นี้จั่งซั้น เพราะสุดท้ายเราก็คือสาวน้อยอยู่เหมือนเดิม คันวงสองงานหลาย พี่น้องเชื่อบ่มันก็ต้องแตกมาเป็นวงสาม พี่น้องเชื่อหนูโลด คันวงสองงานหลาย มันก็ต้องมีวงสาม พี่น้องเห็นเซเว่นไหม ทำไมเจ้าสัว ทำไมเจ้าสัวถึง ถึงไม่มีเซเว่นสาขาเดียว พ่อโจเก่งมาก หนูบอกเลย